การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังหินเหนือ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยลุงวินัยศรีมาก เป็นเจ้าของศูนย์ ในศูนย์นี้ก็จะมีประชาชนในอำเภอชนแดนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ในศูนย์ของลุงวินัยก็จะมีการปลูกผักปลอดสารพิษ ไว้ให้ ประชาชน ทั่วไปได้ศึกษานะคะ ในศูนย์ก็จะมีการปลูกผักไฮโดรโปนิก และมีการเลี้ยงหอยขมเพื่อเป็น ศูนย์เรียนรู้ มีฐานหอยขม หอยเชอรี่ และการเลี้ยงกบในบ่อดิน ในศูนย์นี้ก็จะมีการเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลานิล มีฐานให้ศึกษาต่างๆมากมายนะคะ มีฐานการทำปุ๋ยพอดหก การเลี้ยงหญ้าแฝก ศูนย์นี้ก็ตั้งอยู่ที่ บ้านวังหินเหนือ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยส่วนโดยลุงวินัย บุญมากนะคะ วันนี้ช่องมุดแล้วโผล่ก็ขอสวัสดีนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ หวังว่าใน ฐานนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับฟังนะคะ บ๊ายบาย กราบขอบพระคุณนะคะ